สวัสดีครับผมนายธีรภัทร นิระมินะครับวันนี้ผมจะนำเสนอการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบ Passive ครับ โดยท่าแรกในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ บริเวณไหล่ด้านหน้าและอกด้านนอกครับ
ผู้รับการยืดกล้ามเนื้อนั่งตัวตรง งอข้อศอกซ้ายมาทางด้านหลัง พยายามเอื้อมมือซ้ายขึ้นมาแตะสะบักขวาให้ได้สูงที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ ผู้ที่กระทำการยืดกล้ามเนื้อนั่งคุกเข่าอยู่ทางด้านหลัง ใช้มือซ้ายจับที่ศอกซ้ายของผู้รับการยืดกล้ามเนื้อ มือขวาจับที่ไหล่ขวาด้านหน้า ออกแรงดึงข้อศอกซ้ายขึ้นทางด้านหลังและเหนี่ยวดึงขึ้นทางด้านในลำตัวของผู้รับการยืดกล้ามเนื้อ มือขวาเหนี่ยวดึงไหล่ขวาไว้เพื่อรักษาสมดุล หยุดนิ่งค้างไว้ณตำแหน่งที่ผู้รับการยืดกล้ามเนื้อมีอาการตึงประมาณ 10-15 วินาที ผู้รับการยืดกล้ามเนื้อต้องอยู่ในอาการผ่อนคลาย ปฏิบัติลักษณะเดียวกันในด้านตรงกันข้าม ขั้นตอนการปฏิบัติ ผู้รับการยืดกล้ามเนื้อนั่งตัวตรง ยกแขนขวาขึ้น ต้นแขนขวาอยู่ข้างใบหู งอข้อศอกขวา ฝ่ามือขวาอยู่บริเวณหลังต้นคอ ผู้ที่กระทำการยืดกล้ามเนื้อนั่งคุกเข่าอยู่ด้านหลัง ใช้มือซ้ายจับที่ศอกขวาของผู้รับการยืดกล้ามเนื้อ มือขวาดันที่สะบักขวาด้านหลัง ออกแรงดึงศอกของผู้รับยืดกล้ามเนื้อมาทางด้านหลัง ในขณะที่มือขวาออกแรงดันสะบักขวาด้านหลังไว้ เพื่อมิให้ผู้รับการยืดกล้ามเนื้อหงายหลัง หยุดนิ่งค้างไว้ ประมาณ 10-15 วินาที ผู้รับการยืดกล้ามเนื้อต้องอยู่ในอาการผ่อนคลาย และไม่กลั้นลมหายใจในขณะถูกยืดกล้ามเนื้อ ปฏิบัติลักษณะเดียวกันในด้านตรงกันข้าม
ผมนายธีรภัทร นิระมิครับวันนี้ผมจะมานำเสนอ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อรูปแบบ Active นะครับ
การยืดเหยียดกล้ามเนื้อสะโพกด้านหลัง ต้นขาด้านหน้า หลังส่วนล่าง ขั้นตอนการปฏิบัติ นั่งหลังตรง เหยียดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้า เข่าเหยียดตรึง ปลายเท้าตั้งขึ้น งอลำตัว ก้มศีรษะลงทางด้านหน้า เหยียดขาทั้งสองข้างไปทางปลายเท้าหรือจับส้นเท้าไว้ หยุดนิ่งค้างไว้ณตำแหน่งที่รู้สึกตึง และมีอาการปวดเล็กน้อยประมาณ 10-15 วินาที โดยให้อยู่ในอาการผ่อนคลาย ท่าต่อไป การยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านใน ขาหนีบ ต้นขาด้านหลังและหลังส่วนล่าง ขั้นตอนการปฏิบัติ นั่งตัวตรง เหยียดขาซ้ายไปทางด้านหน้า งอเข่าขวา ปลายเท้าขวาอยู่ทางด้านหลังสะโพก หลังเท้าวางราบกับพื้น ต้นขาขวากางออก ทางด้านข้างทำมุมฉีกที่เชิงกราน งอลำตัวก้มศีรษะลงทางด้านหน้า เหยียดแขนทั้งสองไปทางด้านปลายเท้าซ้าย เข่าซ้ายเหยียดตรึง ปลายเท้าซ้ายตั้งขึ้น หยุดนิ่งค้างไว้ณตำแหน่งที่รู้สึก ตรึงและมีอาการปวดเล็กน้อยประมาณ 10-15 วินาที ปฏิบัติลักษณะเดียวกันในด้านตรงกันข้าม ท่าต่อไป การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านใน ขาหนีบ ต้นขาด้านหลังและหลังส่วนล่าง ขั้นตอนการปฏิบัติ นั่งตัวตรง ยืดขาซ้ายไปทางด้านหน้า งอเข่าขวา ปลายเท้าขวาอยู่ทางด้านหลังสะโพกขวา หลังเท้าวางราบกับพื้น ต้นขาขวากางออก ทางด้านข้างทำมุมฉีกที่เชิงกราน บิดลำตัวเฉียงไปทางด้านขวา งอลำตัวก้มศีรษะลงทางด้านหน้า ในช่วงกึ่งกลางระหว่างต้นขาทั้งสองข้าง เหยียดแขนทั้งสองข้างวางลงกับพื้น ด้านหน้าเหนือศีรษะ หยุดนิ่งค้างไว้ในตำแหน่งที่รู้สึกตึงและมีอาการปวดเล็กน้อยประมาณ 10-15 วินาที ปฏิบัติลักษณะเดียวกันในด้านตรงกันข้าม ท่าต่อไปการยืดเหยียดกล้ามเนื้อสะโพกและต้นขาด้านหลัง ต้นขาด้านใน ขาหนีบ หลังส่วนล่างและน่อง ขั้นตอนการปฏิบัติ ยืนแยกเท้ากว้างกว่าสะโพกหรือกว้างที่สุดเท่าที่จะสามารถจะทำได้ งอสะโพกก้มศีรษะ และลำตัวลงทางด้านหน้าให้ได้มากที่สุด วางมือทั้งสองลงสู่พื้น หยุดนิ่งค้างไว้ณตำแหน่งที่รู้สึกตรึงหรือมีอาการปวดเล็กน้อยประมาณ 10-15 วินาที อยู่ในอาการผ่อนคลายและไม่กลั้นลมหายใจขณะทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ท่าต่อไป การยืดเหยียดกล้ามเนื้อสะโพกและต้นขาด้านหลัง ต้นขาด้านใน ขาหนีบ หลังส่วนล่าง น่อง และไหล่ด้านหน้า ขั้นตอนการปฏิบัติ ยืนแยกเท้ากว้างกว่าสะโพกหรือกว้าง ที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ งอสะโพกก้มศีรษะและลำตัวลงทางด้านหน้า งอศอกวางแขนและศอกทั้งสองข้างสัมผัสพื้น หยุดนิ่งค้างไว้ในตำแหน่งที่รู้สึกตรึงหรือมีอาการปวดเล็กน้อย ประมาณ 10-15 วินาที โดยอยู่ในอาการผ่อนคลายและไม่กลั้นลมหายใจขณะยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ท่าต่อไป การยืดเหยียดกล้ามเนื้อสะโพกและต้นขาด้านหลัง ต้นขาด้านใน ลำตัวด้านข้าง หลังส่วนล่างและน่อง ขั้นตอนการปฏิบัติ ยืนแยกเท้ากว้างกว่าสะโพกหรือกว้างที่สุดที่สามารถจะทำได้ งอสะโพกก้มศีรษะและลำตัวลงทางด้านเท้าซ้าย เข่าซ้ายเหยียดตึง หยุดนิ่งค้างไว้ณตำแหน่งที่รู้สึกตึง ประมาณ 10-15 วินาที โดยอยู่ในอาการผ่อนคลายและไม่กั้นลมหายใจ ปฏิบัติลักษณะเดียวกันในด้านตรงกันข้าม ท่าต่อไป การยืดเหยียดกล้ามเนื้อสะโพกและต้นขาด้านหลัง หลังส่วนล่าง ลำตัวด้านหลังและน่อง ขั้นตอนการปฏิบัติ นั่งคุกเข่าตัวตรง วางเท้าราบกับพื้น ก้าวเท้าขวาออกมาด้านหน้า เข่าขวาเหยียดตรึง ส้นเท้าสัมผัสพื้น ปลายเท้าชี้ขึ้น งอลำตัว ก้มศีรษะ เข้าหาเข่า มือทั้งสองวางสัมผัสพื้น หยุดนิ่งค้างไว้ณตำแหน่งที่รู้สึกตึงหรือมีอาการปวดเล็กน้อย ประมาณ 10-15 วินาที ปฏิบัติลักษณะเดียวกันในด้านตรงกันข้าม